กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมฐากร ตัณฑสิทธิ์ครับ บัญชีรายชื่อพรรคไทยสร้างไทยครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตชื่นชมนะครับคณะกรรมาธิการ ในการจัดทำการศึกษาได้ติดตามงบประมาณของสภาผู้แทนราษฎรในครั้งนี้นะครับ มีข้อสังเกตต่างๆที่หลายประเด็นที่ ดีมากนะครับก็ต้องขอชื่นชม แต่สิ่งที่ผมจะจะนำเรียนเพิ่มเติมนะครับท่านประธานครับ วันนี้ ในการพิจารณางบประมาณของเราที่ผ่านมาเมื่อวันพุธพฤหัสศุกร์ ผมมองประเด็นนี้ครับว่า วันนี้ ถึงเวลาหรือยังครับว่า เราจะมีการจัดทำงบประมาณที่เราเรียกกันว่า งบประมาณแบบสองปีครับท่านประธานครับ ผมอยากจะเสนอครับ ตอนนี้เราทำงบประมาณแบบ ปีต่อปี ถึงเวลาหรือยังครับว่าเราอยากจะทำงบประมาณแบบสองปีหนึ่งครั้ง อยากจะเอายุทธศาสตร์ต่างๆของของสภาผู้แทนราษฎรของความจำเป็นของพี่น้องประชาชน มาลงได้หรือยังครับเพราะว่าตอนนี้ กระบวนการในการจัดทำงบประมาณนะครับท่านประธานครับ ใช้เวลามากจริงๆ ถ้าเราจะทำงบประมาณแบบประเทศอื่นเขาหลายๆประเทศนะครับเขาทำงบประมาณแบบที่เราเรียกกันว่า สองปี หมายถึงว่าหนึ่งครั้งเนี่ยทำงบประมาณไว้รายจ่ายสองปีเลยติดต่อกันซึ่งตรงนี้จะทำให้การทำงบประมาณของเราเนี่ยเป็นไปในแง่ที่สร้างสรรค์แล้วก็สามารถที่จะกำหนดกรอบนโยบายต่างๆของประเทศเนี่ยได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นแผนยุทธศาสตร์ต่างๆจะสามารถเดินหน้าต่อไปได้ผมอยากจะเสนอแนะเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสิ่งที่ท่านเสนอแนะมาต่างๆนะครับดีมากอยู่แล้วแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องการจัดทำไฟล์ต่างๆนะครับว่า จะต้องจัดทำรายละเอียดส่งกับทาง คณะ หมายถึงว่าส่งกับทางสสในการที่จะอภิปรายต่างๆที่ผ่านมาทำในรูปแบบต่างๆออกมาทั้งหมดนะครับเห็นด้วยครับแต่เพียงแต่ว่าอยากจะเสนอแนะในประเด็นนี้เพิ่มเติมว่าถึงเวลายังที่ประเทศไทยจะต้องจัดทำงบประมาณในลักษณะที่เป็นสองปีต่อครั้งได้หรือยังครับกราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างยิ่งครับ